PoppyYang老师คะทำไมบางครั้ง e ก็ออกเสียงว่า e บางครั้งก็ออกเสียงว่า อี มันมีกฎการเปลี่ยนเสียงยังไงหรือเปล่าคะ งงมากๆเลย เรียนจีน 1 นาทีกับ PoppyYang เหล่าชื่อวันนี้นะคะ PoppyYang เหล่าชื่อจะมาไขข้อสงสัยเรื่องกฎการเปลี่ยนเสียงของ e เป็นปัญหาของนักเรียนหลายๆ คนเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งก็ได้ยินเป็น e แบบเสียงที่ 1 แต่บางครั้งก็เป็น e เสียงที่ 2 บางครั้งก็เป็น e เสียงที่ 4 มาดูให้จบในคลิปนี้เลยค่ะ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องจำเอาไว้ก่อนเลยนะคะ คือ e อักษรจีนตัวนี้ที่เป็นเส้นตรงๆแบบนี้มันออกเสียงหนึ่งค่ะ คือ e ก็คือเสียงสามัญแบบนี้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงตัวเลขนะคะ 1 2 3 4 คือการนับก็คือนับแบบ e ปกตินะคะ หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็คือ e ปกติ แต่ถ้านะคะ e ไปวางอยู่ข้างหน้าคำศัพท์ที่มีเสียงที่ 4 นะคะ เสียงที่ 4 e อยู่หน้าเสียงที่ 4 ตัว e มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 2 อ่านว่า e ทันทีเลยนะคะ อารมณ์แบบ e แล้วเจอเสียง 4 ค่ะ มาดูตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าเก้อเป็นลักษณะนามตัวหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆ ในภาษาจีนนะคะ ที่แปลว่าอันชิ้นคนได้หมดมันเราก็จะพูดว่า 一个一个นะคะ หรืออย่างเช่น 一共共เสียงที่ 4 ใช่ไหมคะ ก็อาจเป็น 一共ที่แปลว่ารวมทั้งหมด หรืออย่างเช่น 一样一样ที่แปลว่าเหมือนกันนะคะ ตัวย่างเป็นเสียงที่ 4 e ก็จะอ่านเป็นเสียงที่ 2 一样แล้วก็ 一位位เป็นเสียงที่ 4 นะคะ 一位หนึ่งท่านนะคะ 一次次แปลว่าครั้งก็เป็นเสียงที่ 4 เหมือนกัน e ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 2 อ่านว่า อีนั่นเองก็เป็น 一次อีกสักคำหนึ่งละกัน อย่างเช่น เวลาที่เราจะบอกว่าสักครู่แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ใช้คำว่า 一下ซึ่งตัว下เป็นเสียงที่ 4 นะคะ ดังนั้น e ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 2 อ่านว่า อีนั่นก็คือ 一下คราวนี้นะคะ เรามาดูการเปลี่ยนเสียงแบบที่ 2 ก็คือ เวลาที่ e วางหน้าวรรณยุกต์เสียงที่ 1 2 3 นะคะ 1 2 3 ตัว e เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 4 ทันทีเลยค่ะ อ่านว่า e นะคะ อ่านว่า e ยกตัวอย่างเช่น เสียงที่ 1 ก่อนละกันนะคะ 一天天นะคะ เป็นเสียงที่ 1 เนาะ 一天ก็คือ 1 วันนั่นเองค่ะ อันนี้มาดู e วางหน้าเสียงที่ 2 อย่างเช่นเหนียนที่แปลว่าปีนะคะ 一年ก็คือ 1 ปีนะคะ ต้องอ่านเป็นเสียง 4 นะ 一年หรืออย่างเช่นคำว่าหวันละกันที่แปลว่าชามวันหวันหวานเสียงที่ 3 นะคะ ดังนั้น e ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่ 4 อ่านว่า e นั่นก็คือ 一หวาน1ชาม เป็นยังไงคะนักเรียนขาตอนนี้หนูจำได้หรือยังคะว่ากฎการเปลี่ยนเสียงของ e ต้องใช้ยังไง我明白了谢谢PoppyYang老师ขอบคุณค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นกฎการเปลี่ยนเสียงของ e ง่าย ๆนะคะ ที่หลายๆ คนงงและสงสัยดูคลิปนี้จบแล้วก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะคะPoppyYang老师ก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆให้ทุกคนได้ลองทำเลยนะคะ
มาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เติมวรรณยุกต์ e ให้ถูกต้องนะคะ ก็ใส่วรรณยุกต์ของ e 5 ข้อนี้ให้ถูกต้องใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมส่งคำตอบใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้PoppyYang老师ก็มีคอร์สเปิดใหม่ด้วยนะคะ ชื่อว่าคอร์สสนทนาภาษาจีน 301 ประโยคนะคะ สอนตั้งแต่เบื้องต้นการออกเสียงพินอินที่ถูกต้องคำศัพท์ประโยคไวยากรณ์นะคะ ก็คือเรียนครบจบในคอร์สเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนสามารถพูดสื่อสารได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถ inbox ไปที่โรงเรียนสอนภาษาพอละหรือ oecschool ได้เลยนะคะ หรือจะทักไปที่ Line @poppyyang ก็ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้คอร์สราคาพิเศษเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งหมด 24 บท 100 ชั่วโมง สมัครแล้วเรียนได้เลยและที่สำคัญเรียนได้ไม่จำกัดชั่วโมงเลยค่ะPoppyYangสื่อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ กดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของPoppyYang老师ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ再见。